เอาละค่ะพิงก็เก็บผมนะคะ แล้วก็เตรียมหน้าศพหรือหน้าสดหรือหน้าศพ นะคะจะมาทำ how to ลุคของ Dj.Soda นั่นเอง จะมาดูกันว่าจะรอดไม่รอดก็ต้องดูกันก็จะมาเริ่มในการเก็บผมเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บให้มันดูสั้นเหมือน ของ Dj.Soda ใช่ไหมเขาก็จะทำผมสั้นนะคะ ก็ข้างหนึ่งจะยาวข้างหนึ่งจะสั้นแล้วก็ทำหูข้างในอีก พอหลังจากนั้นนะคะพิงก็จะเริ่มแต่งหน้ากันได้เลย ได้ลงตัวสกินแคร์แล้วก็ตัว ครีมกันแดดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะที่ใช้ตัว primer นะคะก็จะใช้ของตัว Veil Mineral Primer จาก Hourglass นะคะตัวนี้ พอลงเสร็จแล้วนะคะพิงก็จะมาใช้ตัวนี้นะคะ นี่ตัว Dior Glow Maximizer นะคะ เป็นตัว Illuminating นะคะที่ทำให้หน้าดูฉ่ำวาวคือการแต่งหน้าเกาหลีมันจะมี base โดยเฉพาะอยู่แล้วที่รู้กันนั่นก็คือหน้าจะดูฉ่ำวาวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้นะคะพิงจะไม่ใช้แค่การผสมลงไปกับตัวรองพื้นเท่านั้นนะคะพิงจะใช้ในการเป็น base makeup ก่อนด้วยแล้วก็ผสมรองพื้นด้วยนะคะในใช้การพัมมาหนึ่งครั้งแบบนี้ ลงให้ทั่วหน้าเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะพิงก็จะใช้ตัวนี่นะคะ Dior Skin Star นะคะ สี 010 นะคะ ตัวนี้นะคะมันจะค่อนข้างขาวหน่อยพิงก็เลยจะเลือกใช้ตัวนี้ แล้วก็ผสมคู่กับตัว Dior Glow Maximizer อย่างนี้นะคะอัตราส่วนต่างๆหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครจะใช้เป็นพวก BB ครีมที่มันแบบฉ่ำวาวอยู่แล้วหรือว่า cushion BB cushion ก็ใช้ได้นะคะเป็นการเตรียมพื้นผิวหน้าขั้น basic ของสาวเกาหลีนั่นเอง จริงๆการขั้นตอนการลงการบำรุงก็มีส่วนที่ทำให้หน้าดูฉ่ำวาวเหมือนกันนะพอดีผิงเมื่อเช้านี้ผิงใช้สกินแคร์ที่มันเป็นน้ำมันด้วย มันก็อาจจะดูฉ่ำขึ้นอีกส่วนหนึ่งนะคะผิงจะใช้คู่กับแปรงลงรองพื้นของ Shiseido เหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้ว่าแต่วันนี้ออกมาเป็น Dj.Soda หรือ ดีเจน้ำอัดลมแน่ แต่ได้ก็ได้เราได้แค่แต่งหน้าจริงๆเต้นเต้นหุ่นเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้จริงๆนะคะ ที่ชอบเรามาแต่งลุคนี้เพราะว่า inspiration ของ Dj.Soda เขาค่อนข้างที่จะน่ารักนะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นกำลังฮิตอยู่ด้วยนะโดยเฉพาะเพลงของเขานะคะแบบเพลงที่ Dj.Soda เขาเปิดมาแล้วเขาก็เลยดังขึ้นมานะคะเป็น ของวง LMAO ใช่ไหมเพลง New Thang ชอบมากๆเลยน่ารักมากเต้นน่ารักทีมก็น่ารักแล้วก็เลยอยากมาแต่งให้ดูกันนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบแต่งตาอะไรเงี้ยจริงๆตา อันนั้นน่ะมันเป็นตาญี่ปุ่นนะตาที่เขาแต่งอะมันเป็นทรงแบบตาห้อยเป็นเซนต์เบอร์นาร์ดลงมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบจริงๆมันเป็นแบบแนวญี่ปุ่นนะ โอเคน่าก็จะดูขาวใสฉ่ำวาวแล้วก็ยังใสไม่พอยังใสไม่ได้เท่าเขานะคะผมก็จะมาลงตัวเก็บรายละเอียดเหมือนเดิมที่เราเคยทำกันบ่อยๆนะคะคือการลงคอนซีลเลอร์นะคะแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราจะมาใช้ ทำให้ใต้ตาสว่างนิดนึงเพราะว่าตาค้ำมากจริงๆตัว DD Cream Beauty Lush นะคะลง 401 ค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างขาวมากเลยแบบเอามาลงหน้าก็ขาวไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็ขี้เกียจมาแก้สีคอกับหน้าอีกก็ลงมาหนึ่งนิดนึงแล้วก็เพื่อใช้ใต้ตา แล้วก็เหมือนเดิมนะคะลงบริเวณจุดที่เราต้องการให้มันสว่างขึ้นด้วยเหมือนไฮไลท์อะไรประมาณนั้นเนาะลงคอนซีลเลอร์ใช่ไหมคะแล้วก็มาลงคอนซีลเลอร์ด้วยเหมือนเดิมตัว MAC Studio Finish นะคะ NC 20มาใช้เป็น Point Brush ที่แบบได้มองจุดเท่านั้นเก็บรายละเอียดเลย เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเสร็จแล้วนะคะก็จะมาเซ็ตจริงๆไม่ต้องเซ็ตก็ได้นะเพราะว่าหน้ามันจะดูไม่ฉ่ำพออะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้คุมมันเป็นคนหน้ามันนะคะก็อาจจะเซ็ตด้วยแป้งฝุ่นนะคะพอลงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมาทำอะไร วันนี้เบอร์ คิ้วกันละกันโอเคเราก็จะมาเริ่มการเขียนคิ้วนะคะโดยการที่ ใช้ตัวเดิมนะคะจาก Soap and Glory นะคะตัว Archie Soap and Glory เขียนไปเลย คิ้วของ Dj Soda นะคะมันก็จะเหมือนของคิ้วของแนวสไตล์เกาหลีทั่วไปนะคะก็คือจะตรงๆหน่อยแต่ว่าไม่ตรงมากนะคะก็จะกึ่งๆตามรูปคิ้วของเขานะ คือปกติผิงเป็นคนที่เขียนแบบโค้งอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าคราวนี้เราก็จะมาเขียนข้างบนเนี่ยให้มันตรง หัวเนี่ยให้มันตรงขึ้นนะคะแล้วก็หักลงอย่างนี้เพราะปกติของคิ้วคนเกาหลีนะคือเขาจะตรงไปเลยใช่ไหม แล้วก็ปกติเนี่ยพิงก็จะเขียนแบบตรงนี้ให้มันหัวมันทิ่มลงมาหน่อยแล้วก็จะได้เป็นเฉดแบบโค้งแบบจึ๊กๆๆอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้นะคะก็จะเขียนหัวตรงแล้วก็หักลงนะคะ ค่ะพอเราเขียนด้วยดินสอเสร็จแล้วก็จะมาเซตด้วยฝุ่นนะคะโดยตัวเดิมนะคะที่เราจะใช้คือของ Kate นั่นเองตัวนี้นะคะ ตัวนี้ผิงใช้เป็นสีอ่อนนะที่ใช้กันอยู่เรื่อยๆนะเป็นสี EX4 นะคะ ใช้ตัวนี้นะคะตัวสีอ่อนจิ้มแล้วแบบ ตรงนี้แล้วหน้าเหมือนหนูหินมาก สีอ่อนนี้นะคะ ลงที่สันจมูก ก็เหมือนเดิมนะคะทำให้ตรงนี้มันดูลึกขึ้น เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาเขียนสีอ่อนระหว่างนี้นะคะเป็นสีตรงกลางแล้วกันเนาะเพราะว่าคิ้วเขาก็ไม่ได้แบบเข้มมากคือเพราะว่าเป็นเพราะตามสีผมด้วยนะคะเพราะผมของ Dj Soda เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนส่วนผิงมันเป็นสีบลอนด์ก็เลยแบบ เอาตามสีผมของตัวเองนะคะ ประมาณนี้แล้วก็มาเราจะมาเซตด้วย L'Oreal เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะตัว Artist Plumper สี light คิ้วนะคะพิงก็จะปัดตามปกติเลยนะคะแบบไม่ได้จำเป็นว่าต้องหัวตั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ปัดตามรูปคิ้วเลยค่ะ ให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติอะไรอย่างนี้ ตามรูปคิ้วของตัวเองนะคะนะคะคิ้วมาแล้วแล้วก็เราจะมาทำตากันนะคะโดยเฉพาะตานะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์ ของ Dj Soda นะคะโดยที่โอเคเรามาเริ่มดีกว่าก็เราจะครั้งนี้นะคะผมก็จะใช้ตัวสีชมพูพีชที่ palette นะคะมาจากตัวของ The Body Shop นะคะสีนี้เป็นควอตนะคะเป็นสีจะใช้สีนี้นะคะเพราะมันจะออกส้มๆพีชด้วยถ้าเกิดใครมีสีบลัชแก้มเป็นออกส้มๆพีชนะคะก็ใช้แทนมันได้ค่ะ นี่นะคะ ลงให้ทั่วเปลือกตาข้างล่างตรงบริเวณนี้นะคะไม่ต้องแบบเลยขึ้นไปข้างบน โอเคก็จะประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาลงหัวตาด้วยสีสว่างนะคะก็ถ้าเกิดใครมีสีสว่างอย่างใน Naked 2อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราให้ดูนะคะแล้วถ้าใครจะใช้สีนี้ก็ได้นะคะใช้สีนี้ก็ได้ ลงที่หัวตานะคะเพื่อให้ตามันดูสว่างขึ้น มาทำตาอันเอกลักษณ์นั่นเองโดยจะเราจะทำลายสีก็จะใช้ตัวเดิมนะคะตัวจาก Charlotte Tilbury นะคะสี Barbarella Brow เป็น tight line eyeliner ข้างในนะคะเขียนไปตรงที่ inner แล้วก็จะเขียนหางออกมายาวๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำไงเขียนยาวมาประมาณนี้นะคะ อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็มาเขียนเชื่อมกันกับข้างล่างด้วย แล้วก็ทำให้มันเท่ากันทั้งสองข้างนะคะโดยการที่เขียนลากยาวลงมาอย่างนี้พอเราเขียนได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็มาใช้ตัวแปรงนะคะแปรง liner หัวตาแปรง liner นะคะมาเกลี่ยอายไลเนอร์เมื่อกี้นะคะ ให้มันฟุ้งๆ ให้ดูนะคะเราจะปกติเราจะเกลี่ยเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมทีนี้คือเราจะเกลี่ยขอบให้มันฟุ้งออกมาแบบขนาดนี้นะคะให้มันเชื่อมกันไปถึงปลาย แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ตาแบบออกมาแบบนี้ห้อยอะไรอะห้อยอะไรแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี้นะคะ เป็นไอเจลอายไลเนอร์ค่ะ Bad Girl นะคะ waterproof จาก Benefit นะเป็นสีน้ำตาลอ่อนอย่างนี้ มาเพิ่มข้างบนแล้วก็ข้างล่างมันสีมันจะอ่อนกว่าตัว Charlotte Tilbury นะคะพิงก็เลยเลือกใช้มา แล้วก็เกลี่ย แล้วก็ทำกับข้างล่างด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ยตามันก็จะแบบลากลงมาข้างล่างอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาใช้ฝุ่นเซ็ตนะคะเพื่อมันอยู่ติดทนในตัว bronzer จาก NYC นะคะเพราะว่าสีมันค่อนข้างที่จะ ส้มๆใช่ไหมเป็นสี bronzer ก็มาเซ็ตนะคะให้มันดูแบบอ่อนๆเข้มนี่ค่ะ ใช้วิธีการดับลงไปเหมือนเดิม เรียบร้อยนะคะเราก็จะมาปัดขนตากันนะคะ โดยปัดขนตาวันนี้นะคะพิงจะใช้ตัว Lash เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าพิงจะไม่ใช้ ที่ปัดขนตา นะคะพิงก็จะใช้ตัว Bottom Lash จากคลินิกนะคะเป็นตัวปัดขนตาล่าง ขนตาก็มาแล้วตาก็มาแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะโดยที่ เท่าที่ดูแล้วเขาไม่เน้นปัดแก้มมาเท่าไหร่นะคะก็ เดี๋ยวพิงจะมาลงตัว นี้นะคะมาจากก้ามาจอก้านะคะสี PRK ไม่ใช่ PK 312นะคะเป็นสีชมพูแบบนี้คู่กับตัว Benefit High D นะคะคู่กันให้มันดูเป็นแก้มที่ฉ่ำเอามาผสมกันโดยอัตราส่วนของทั้งสองอันนี้นะคะพิงจะเน้นไปที่ตัวไฮไลท์มากกว่า แบบนี้นะคะ ดูแบบเราไม่ได้เน้นสีให้มันแต่พอจะมีแบบเลือกบ้างแต่ว่าที่เราเน้นก็คือมันจะฉ่ำที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็ของ Dj Soda ที่ใต้ถุงใต้ตาอันบวมตุ่นนะคะก็จะมา พอดีเมื่อกี้ผิงลงพวกสีดำมันเกินมาก็จะเช็ดเอาออกนิดหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะเองนะคะเป็นโบไว้หรือว่าเป็นดินสอเขียนใต้ตาหรือหัวตาสีขาวใครมีของแบบเพียดอทอีทูที่เฮาหรือของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะเป็นอีกการแบบได้หมดเลย ตายังไม่พอยังตุ่นไม่พอนะคะก็เลยมาใช้ แปรงอย่างนี้นะคะจุ่มไปกับสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะใครมีสีน้ำตาลตรงไหนก็มาใช้ได้หรือว่ามีเดี๋ยวนี้เขาจะมีดินสอที่ทำให้ตาปูดอยู่แล้วนะทั้งของญี่ปุ่นเลยอะไรเงี้ยของญี่ปุ่นเกาหลีก็มาเขียนใต้สีขาว เพื่อที่จะเน้นให้มันชัดขึ้นนะคะดูตุ๋ยขึ้นกว่าเดิม อะไรประมาณนั้น ตุ๋ย ตามันก็จะดูแบบ หน้าอ้อนอะไรอย่างนี้นะคะแก้มแล้วตาแล้วตาบาบา แล้วก็เราจะมาใช้ตัวไฮไลท์ตัวนี้ค่ะ สีที่มันเป็นคู่กันอย่างนี้นะคะเป็น Face Contour Kit นะคะหรือใครจะมีอันนี้เป็นสี light นะคะสีสว่าง ก็ไปลง บริเวณที่แสงตกกระทบ เราก็จะมาทาปากนั่นเองโดยเราจะลงลิปมันก่อนนะคะจะเป็นตัวนี้นะคะที่ผิงชอบใช้นะคะเป็น Lucas Papaw Ointment ลงไปทั่วปาก ทีนี้ปากเราก็จะดูวาวแล้วใช่ไหมคะเราก็จะมาใช้ tint นะคะเป็น tint ออกสีแดงส้มๆชมพูงงเยอะเยอะก็ tint อะไรก็ได้นะคะที่มีนะคะออกเป็นแดงส้มๆชมพูตามนั้นประมาณนั้นนะคะก็เอาเท่าที่หาได้ค่ะพิงก็ใช้ของอะไรก็ไม่รู้ หยิบของแม่มานะคะจริงๆคือจะใช้ตัว ของ E2D อยู่แต่ทีนี้ไม่ได้เอามาจากไทยนะคะเพราะว่ามันใหญ่แล้วก็เลยพกแป๊บเดียวคิดมาก็คิดว่าคงไม่ค่อยได้ใช้ลงไปที่ปากด้านในนะ หน้าก็จะได้ประมาณนี้สิ่งที่ขาดคือการ contour นะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะพิงก็จะมาปัดด้วยแป้ง setting powder จาก Hourglass นะคะให้หน้าดูนวลเนียนแล้วก็ฉ่ำวาวยิ่งขึ้นนะ ใช้คู่กับแป้งThe Body Shop นะคะเป็น Face and Body ใช้สีช่องที่หนึ่งให้ทั่วหน้า แล้วก็ใช้สีตรงกลางนะคะปัดบริเวณสันจมูกไฮไลท์บริเวณไฮไลท์นะคะก็ใช้สีสุดท้ายนะคะในการ contour หน้านะคะแต่ว่าเบาๆแต่เบาๆเท่านั้นเองนะคะเพราะว่า ลุคนี้เป็นค่อนข้างที่แบบใสๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ทีคือเราชนีไทยใจกล้าหาญกล้ามใหญ่บาดแล้วก็ขนาดนี้ไม่ไหวจริงๆก็ต้องมี contour นิดหน่อยจากการเก็บรายละเอียดลงก่อนนิดนึงนะคะจะได้ finish look ที่ อาจจะเหมือนคล้ายๆนะคะทำมาเป็น inspiration โอเคเราก็ต้อง finish look ด้วยอย่างนี้นะคะ อาจจะไม่เหมือนนะเพราะว่าเราพยายามที่สุดแล้วได้เท่านี้นะคะถือว่าโอเคนะโอเคไหมไม่รู้สิให้คนผู้ชมเป็นคนตัดสินเองค่ะโดยการสไตล์การแต่งตัวนะคะของ Dj Soda เป็นออกแนว street นะคะแล้วก็ ใช่ประมาณนั้นอาจจะชอบใส่เสื้อขาวกางเกงขาสั้นหรือไม่ก็เป็นกางเกงแบบ disco pants รัดอะไรอย่างนี้นะคะคู่กับรองเท้าผ้าใบ sneaker อะไรเงี้ยค่ะเป็น sport shoe ส่วนใหญ่ ก็ประมาณนี้ นี่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Dj Soda ไฟก็มาทำลุค how to ให้ได้ดูแล้วนะคะถ้าเกิดชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะก็อย่าลืม ติดตามมาด้วยนะคะฝากติดตามหลายๆอย่างหลายๆช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็น Jeban นะคะเป็นเว็บหลักนะคะที่พิงใช้เขียนกระทู้แล้วก็ทำคลิปนะคะทุกอย่างเลยแล้วก็ช่องทางติดต่อ user ของ YouTube ก็ชื่อเดียวกันกับของ Jeban นะคะ PINGKOTHANIPA ยาว เดี๋ยวพิงจะขึ้นไปให้ได้นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็จะพยายามพัฒนาการตัดต่อหลายๆช่องทางนะคะแล้วก็พิงไม่ได้เล่น Facebook นะคะก็คือแบบว่าเปิดแต่ไม่ได้เล่นเพราะไม่ค่อยได้แบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ถนัดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นถนัดทาง Instagram มากกว่าถ้าเกิดใครอยากจะติดตามก็สามารถไป follow ในชื่อเดียวกันกับของ Jeban ได้เลยนะคะ หากันได้ง่ายๆทีเดียวส่วน เดี๋ยวคราวหน้าผิงจะมีอะไรมาอัปเดต มีคน request ของถูกและดีมานะคะ เดี๋ยวผิงจะพยายามรวบรวมของถูกและดีมาให้ได้ดูกันนะคะ จะเป็น top 10 under 10 นั่นเอง ก็คือ 10 สิ่งที่ถูกและดีต่ำกว่า 500 บาทนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามชมด้วยนะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงแล้วก็ติชมกันได้ข้างล่างนะคะ คอมเมนต์กันได้เลย แล้วก็อยากให้ผิงทำอะไร อยากรีวิว อยากดูผิงทำอะไรก็เมนต์บอกกันได้นะคะ เพื่อเป็นไอเดียในการทำวิดีโอต่อไปนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะคะ Dj.Soda ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย